แน่นอน
ไม่ตั้งอะไรเลย
อืม โอ้ชัดเลยล่ะเดี๋ยว
ขึ้นคนเบิ่งบ่
ยัง
มันฟิลเตอร์บ่
อืม เดี๋ยว เพื่อขึ้นคนคนเดิม
เออมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้เลย
บ่อ๋อดีเว้ย จอบสวัสดีผู้ชมจักคราวหนึ่ง มื้อนี้มากินข้าวแซ่บบ่นะ สวัสดีเพิ่นแหน่สวัสดีฝากให้ให้เพิ่นไอ้กดติดตามให้มันครบแสนซับเราสิได้แจก ของรางวัลนะ
จะบอกกันเลยดิ
เออมึงเว้ากูแหน่ ฮัลโหล
คนกีฬา
มึงเว้าล่ะ สวัสดีครับแหน่แหม
โอ้มันไล่ได้ไล่ได้เจ็ดร้อยเลยนี่
ที่ไหนคอมเมนต์
มีนี่เขาเจ้ากำลังเข้ามาแล้วนี่
อู้ ฝากติดตามช่องลูกพนมรุ้งด้วย
พนมรุ้งเรคคอร์ด
อ๋อพนมรุ้งเรคคอร์ด
<chuckles>
ยอดตอนนี้ใกล้จะถึงสองแสนสองแสน
แปดมีคนเบิ่งแปดคน
sub แล้ว
เออโอ้สิบคนแล้วสิบคนมาแล้วมาดูพี่จอบแล้ว เออ
เฮ้ย
วันนี้พาพี่วันนี้ต้องให้รางวัลพี่จอบนะครับโดย เราต้องซื้อกล้วยให้พี่จอบ พี่จอบอยากกินอะไรวันนี้เราจะพาไปกินหมดหรือพี่จอบจะพาไปตัดผมครับ
พอก่อน
ฮะ
ต่อไปกินไก่
อืมอืม แล้ววันนี้จะเลี้ยง เค เอฟ ซี พี่จอบโอเคไหมครับ
อู้ยตื่นตันตาสีไรได้กิน เค เอฟ ซี
อ่าวันนี้เลี้ยง เค เอฟ ซี พี่จอบวันนี้เรามากับ โปรดิวเซอร์ใหญ่ครับ
ด้วย
อ่าพี่รักครับพี่รัก
ขึ้นเร็วเลยนะคอมเมนต์คอมเมนต์ก็ขึ้นปั๊บไปเลย
เออ เออ
คนเบิ่ง
เพิ่งเบิ่ง
กันเองนี่ละคนในใน
ครับ
แปดคน
ในคนในบริษัทนี่แหละกันเองนี่แหละคอมเมนต์เอง
เออ
โอ้ตาตาวงเดียวกับสิบอ่ะ
ครั้งแรก
เออ
ครั้งแรกครั้งแรกครับครั้งแรกในการ
ไอบอลมาเนี่ยไอบอลแฝงอยู่นี่นี่มาเนี่ย
เฮ้ยไม่
ไอบอลพันล่ำมาเนี่ย
ไม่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 รู้
แต่จ่ายเงิน
ไปจ่ายด้วยรัก
จ่ายเงินมา เท่าไหร่
เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์ก่อน
ชีวิตแท้
เนาะแลกกระหลังพอง ครับสวัสดีทั้งเก้าท่านนะครับ อันนี้เป็น Live ทดสอบนะครับวันนี้
ไลฟ์ครั้งแรกนะ
เออ Live ครั้งแรกแล้ววันนี้เราพาพี่จอบไปสระผมสักหน่อยครับหลังจากที่พี่จอบไม่ได้สระมานาน
ตัดผมมาเออได้ได้ตัดผม
เออ
หัวยิงหัวยิง
ไม่ได้ยินข่าวว่าในร้านในขอนแก่นเนี่ยมีร้านเปิดใหม่ครับ
เออ
เอ่อหรูหรามาก ต้องให้พี่จอบไปทดสอบ ครับ
อ่าบอกเขาพิมพ์เขามาพูดคุยกันได้นะ
อ่าสามารถทักทายกันได้ครับจะถามอะไรพี่จอบ พี่จอบวันนี้พี่จอบมีโปรเจกต์เพลงอะไรใหม่ครับในในพนมรุ้งเรคคอร์ด
มี ทำสั่งลงเสีย
อ๋อหำสั่งลงสีครับฝากติดตามนะครับพี่จอบเป็นพระเอกนะครับเพลงนี้ จากพี่จอบเคยแสดงเป็นบทซึ้งบทเศร้าร้องไห้มาเยอะแล้ววันนี้พี่จอบจะมาเป็นบทตลก
รถอุบาท
บทอุบาท
อ่ารับหน้าที่ผู้กำกับนำ
รับหน้าที่ผู้กำกับด้วยครับเพลงนี้ครับ
กำกับเองเลยดิ
กำกับเองกำกับเองแสดงเองครับพี่จอบสำหรับเพลงหำซังลงสี
แน่นอน
ฝากแชร์พี่จอบเยอะด้วยนะครับ ตอนนี้เขามาเป็นผู้ช่วยผู้บริหารของค่ายพนมรุ้งแล้วครับตอนนี้เงินเดือนเจ็ด
ขึ้นแท่นขึ้นแท่น
เงินเดือนเจ็ดร้อย
ทำงานวันละเจ็ดบาท
เออทำงานมาได้เจ็ดบาทเงินเดือนหนึ่งเดือนเจ็ดร้อย
คนเป็นสิบคนพุ่นล่ะ
เออ
โอ้จักไร่มีไร่หนึ่งเด้อ
เออ ไปเราเดินทางก่อนครับตอนนี้เราเดินพี่จอบว่าปะมาทันพี่จอบบอก นี่ครับตอนนี้เราอยู่พระนครอะไรที่ไหนไม่รู้ วันนี้เราจะพาพี่จอบไปลงเสียงเพลงใหม่
ต้องไม่หอกกัน
อ่ามึงร้องอะไร
ขับรถขับรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ชุดไม่แมทเลยครับนี่ ยังไงไม่รู้ครับไอ ทีมงานโปรดิวเซอร์แล้วครับอาชีพใหม่ของเขา ยังไงก็ฝากกด subscribe sub ตะไคร้ ช่องพนมรุ้งด้วยนะครับ ใกล้จะใกล้
เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
อีกสองร้อยกว่า sub
จะถึง
จะถึงหนึ่งแสน sub
โอ้
เออเราจะมีการแจกของของรางวัลแล้วให้พี่
แจกของ
เออเดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์รักเป็นคนจัดการเรื่องนี้
สุ่มสุ่มแจก
สุ่มแจกนะครับสุ่มแจก
บอกว่าสุ่มแจก
เออ
แจกแจกซุ้ม
เออ เออในการสุ่มแจก ฮะแล้วพี่จอบพี่จอบลองไปไป เข้าไปร้านตัดผมหน่อยสิวันนี้พาพี่จอบตัดผมอ่ะฮะ
ถอน ถอน
เอ้ยมันยังไม่ถึงเวลานี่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 
หัวพวกเขา
ฮะ
พวกเขา
นี่
เอา
พา
สรุปจะมาขายส่องเจ้าของหรือจะมาขายข่อยเลยวะ
โอ้ก็ขายช่องนั่นแหละก็คือเราจะพาจอบไป สระผมหน่อยมันไม่ได้สระนานแล้วเนี่ย
รอแล้ว
มันรออยู่แต่ผมคุณน่ะมันเป็นอย่างเงี้ยมันมันเหมือน
เอามันเป็นสไตล์เขา
มันสไตล์อยู่แต่คุณไม่ได้สระผมเลย
เอาเรื่องของเขานะแห้งบ่ได้ท้าตัวนั้นน่ะ
ตาเนาะ
นั่น
ตาอยู่
เออ
เขาบ่ได้ท้ากัน
อันนี้สระแล้วผมสระแล้ว
เขาจะท้าจริงหัวจะบ่ล่ะ
เฮ้ยหัวพี่ไม่ได้ล้าน <coughs> นี่พี่จอบอยู่ที่ไหนครับร้านอะไรเอ่ย ร้านไร แฮร์
ไรแฮร์ซาลอน
hair salon ตอนนี้พี่จอบจะมาเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีครับวันนี้เปลี่ยนสีผม
ยาถอนเขาจะมันบ่ได้เปลี่ยนให้เขาจะได้
จะเอาสีอะไรดี
บ่เอา
จากสีดำเป็นสีขาวนะครับวันนี้
โอ้เขาประเทศสูงออกเลย
<laughs> วันนี้อย่างเท่ครับพี่จอบบอกอย่างเท่แม่งมากับรถหรูคู่ใจครับ โอ้โหแม่ เออสุดยอดเลย ไปนั่ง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 
ทางรู้สึกว่า
<laughs> รถหรูคู่ใจครับ มีคันเดียวนะครับในขอนแก่นสีแดงคันนี้
ผมเป็นสีแดง
สีอะไรวะ
เอก แดงก็
แดงครับทีม อันนี้เป็นรถ อันนี้เป็นรถหรูของพี่จอบเองครับ นี่ที่ใช้ไปถ่ายงานที่ต่างๆ
รถผมครับ
<laughs>
รถผมครับ
สุดยอดเลยครับพี่จอบครับตอนนี้
ตัวสิ่งตัวสิ่ง
อ่า
ใช่โปรดิวเซอร์นั่นสูบยาอยู่นั่น
อย่าอยู่
เราเราเราจบ Live ก่อนครับ เราจบ Live ก่อนแล้ว จบไหน
แม่นบ่บ่มีให้กดบ่
ก็มีเหตุผล
ปึ๊บ เปิดบันทึก
บันทึก Live เออ
ก็มีเหตุผล
อันนี้ไฮไลต์
ครับ
อันนี้บันทึกไฮไลต์ซื่อ
แล้วก็ เราทำบันทึกเลย ปุ๊บ
ปิดไลฟ์จั่งใดล่ะ
นี่ดิ
อ่า